ดีปะลุงดู
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
สิไปไส
ไม่เรียน อาจี ไป
ไปไสเกาะขี่รถไถไปไส ไปไสไปโฮงสีน่ะ
ไปสีสีขาว
บ่ใหม่
สีขาว
สีขาวคำพ้องก็สิไปนำบ่
ไป
ว้าวพี่น้องคุณหลีก็ยังบ่กลับพี่น้อง
โอ้ สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้องเอาเปิดประตูให้พ่อหน่อยเลย
เสือนี่ เสือนี่ โอ้ย
<laughs> คนเข่าไปซีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย เอาไม้นะข้ามไว้เลยเด้นะไม้นะเออมันใหญ่ๆอะไรลูก อืม นี่นี่มันสิลมคือคือมันสิลม เปิดไปชุดๆแหละป้า ป้าไว้ บักบวบได้เนาะ อ้าบักบวบก็มีแต่หมากใหญ่ๆทั้งนี้นะ แม่บักบวบติดห้องน้ำเลยพี่น้อง
เด่นน่ะ
เราเอาเขาไปซี
สบายดีพี่น้องเออเอาไปซีเขา
ปูนลูกชาย คนดื้อคือรถก้อนเลย โอ้ย
เอ้ยขึ้นมาเร็วๆเด้อ
สอง
อืม
จับข้างนี่
เออให้สิตามหานี่
เด้อ
ไปขี่รถไถไปสิไปเปิดหัวไปเปิดน้ำกันเบอร์สาม
เฮา เฮาไปสู้
มาปันกันผู้ละอันเลย ไป
เอาเอาอันใหญ่
เออไป ไปเนยไปเปิดหัวสั่นบ่ให้ขี่รถไถนำ
เดี๋ยวจะไปทางไหน
ไปทางนี้แหละ เออ พูดแหละซอยกันพี่น้องซอยกันเปิดหัวให้พ่อก่อนพอเสียรถไถออก ไปทางนี้ไปทางเนาะไปทางใหญ่ไปเนี่ย เออ เดี๋ยวมัน
เขานอนมานอน รีบนอนเอาได้
มันแข็งคาย พาคุณเนยไปสีข้าวเอาเนยไปสี เนยหน่อยนี่เอาไปสีโลดสีเหลือแต่กระดูก เป็นยัง ถ้าแม่เพิ่นอาบน้ำก่อนแต่เพิ่นเว้นพี่น้องเอ้ย
จะได้หนาว
หนาวเพิ่นว่า
จะไปดีพี่น้องหนาวแห้ง
หนาวแห้งแล้วอ่ะ
ขามาพอได้แล้วขามือนี่มันมีแดดพี่อา
อืม
หนาวแห้งมันกินไข่กินเฮียงสาบ มันขำมาก อาบไปได้
สอบที่สองเขาสิถามมัน ชี้ยักสอบ
นี่ เราหาชอบหาชอบถึงหาชอบ ไป
เอาเอาคือคือสีหน่อยแท้คือบ่สีอีก
เมื่อแล้ว นี่แต่กระปู
ครับเด็กๆพี่น้อง ซุปเปอร์คาร์กำลังจะขึ้นแล้วตอนนี้ เออ คุณเนยคุณคำพองก็จะไป ไปสี สีเด็กๆนะบ่แล้วแต่กระดูกมา เป็นไร อ้าวคักกันนะ เด็กๆ รถซุปเปอร์คาร์ไปแล้วพี่น้อง ถูมันไม่ขึ้นผัดเฮาไปนี่ ว้าวมันไม่ขึ้นผัดเฮา เออคุณเนย เอาเอาเอา สิพาเด็กๆบูป่าบ่ นั่งดีๆ เออนั่งดีๆ บ๊ายบาย มาคอนด้าไม่ไปน้ำ หกซีกับบริไกลหรอกพี่น้องเอ้ย ว้ามากับไปน้ำมาดิ อีดาวถ่าเขาดิตี ขี่เชือเกียร์หนึ่งนั่นไป นี่นี่ไปปลาสับพี่น้อง <laughs> เออ ไป วีด ไปแล้วคุณพี่น้องไปสีขาวคุณ <laughs> ไปแล้วเขามาถ่าหลีดซ้ำ ไปแล้วคุณพี่น้อง ใกล้ๆนะพวกชี้ก็ได้ อืมมามามันไม่มันเก็บจากไปน้ำไป จะแพงแหงพี่น้อง อืม จะมันอาบน้ำเป็นยังดี อันนี้สิเป็นหกสีพี่น้อง เอา สอนน้องดีปั่นจักรยานมามันบอกไกลกับเทียงหน้าไปไหน เทียงหน้าเขาผากป้าเดี๋ยวนี้ไปกับหอเทียงหน้าหกสีใกล้ๆนึง ก็เลยปั่นจักรยานมากับน้องดีสองคน จนเมื่อย น้องเนยมาหอดก่อนแล้วก็พอเพิ่นน่ะ นี่สิเป็นห้องสีนะ แต่เขาเจ้าบ่อยู่แล้วก็เลย ถาเขาเจ้ามาเปิด กุญแจให้ ลักสีเขาโลดบ่ ลักสีขาวหรือบ่
เออ
มันสิได้นั่นน่ะ
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
อื ม
สบายดีป่ะลุง
จ้า
สบายดีป่ะลุง
มาสีขาวพี่น้อง
นั่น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 
ฮะ มีคนอยู่เฮือนบ่ เฮ็ดอะไรสะ
มึงอะ
อ้าว ถ้าเขาเจ้าบ่บ่บ่ได้บ่
เอาไปใส่
บ่ดาวกำลังขุดลักขัวพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดอัน ฮะ เพิ่นสิเฮ็ดสวนผักพี่น้องกำลังสิเฮ็ดสวนผัก
อันตัวไหน
พอแล้วตอนนั้นถ้าจอดท่าอ้ายก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเด้อ
อืม
บ่มีตอนนี้บ่มีหินบ่เอาใส่
มีสิมีแต่ทางน่ะ ปงปงไว้ปงไว้ก่อน ไปซีเขาก็บ่ได้ซีซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า คนในโรงสีเพิ่นบ่อยู่ก็เลยกลับมาคือเก่า ไปมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องมาต่อกันที่ คุณลักขัวพี่น้องเอ้ยกำลังจะเฮ็ดนานผัก ปลูกผักให้เด็กๆได้กินก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้
เลี้ยงไผ่
มาเก็บเอา คำพ่ออย่าเล่นน้ำลูก
เฮ้ย
ทางนี้อีกบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้พอดาวสิหาใหม่ทิมเลย ขุดเนยคำพอง
นี่
บ่บ่ซอบ่ซอ
นี่
อย่ามาอีกอย่ามาอีกอย่ามาอย่ามาไม่สิทับไม่สิทับไม่สิทับ
นี่ นี่นี่ นี่ อันนี้บอก
อืมขี้ฝุ่น
เอาไปไหน
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นพี่น้อง
อย่าพูด
ฟังหมดซะบ่
มันต่ำโพดบ่
ให้จะปลูกผักบะ สติสติอัน ทมผักเลย ทมผักขวเอาผักเข้าไปปักเลิกเลิกกระทมทม
บ่มีผู้ใดซอยดอกบอกให้เพิ่นน่ะ คำตองพี่น้อง
กูก็พึ่งเขา
<laughs>
เพื่อนเขาอย่าเอาอ่ะ
บ่ค่อยอยากดื้อก็ดื้อได้น้องเนยนี่ก็
มาเบิ้งมาเบิ้ง ไม่ ไม่จะจับใส่กระเดือก
อืมบ่ดาวคู่รัก
บ่ญาติดอก
จากสิ
ไปเบิ้งมาซะเลย
อันโอ้ยเฮ้ย อย่าดื้ออย่าดื้อ
เฮ้ยจับ
พระเหยียบตีนแม่เมื่อกี้นี่
อืม
รองเท้าเนยแล้วแข็งๆนี่
นี่เอ๊ก็วายมันเลย วายไหนดิ
มันฉก ยาครับพ่อ
เอาหน้ามาเทลงไป
อันนั้นมาเทให้อ้ายพี่นะบัวน้ำมาลืมแล้ว
ตัวนี้มันแห้งยังยังบ่แห้งอยู่ มันเด้
อืม พอแล้วฉันก็เลิกเติบเลย
อ่ะ
พอคำพองพอ โคตรเนี้ยเขาไม่เข้าใจแท้
เบิด ข้องเน็ตเบิด เอาอันเดียว
ใช่เบา เบาช่องหางคำพองกำลังตักน้ำพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ ปลูกผักได้เรื่องเขาเจ้าวะ ซ้ำสิงามผักอะ บรรยากาศ แดดหนาว ทางนี้เลย ทางนี้ก็ เพิ่นกระปลูกผักคือกันนะพี่น้อง ผักหอมทางนี้ผักหอมผักแป้นแล้วก็ผักบุ้งแต่ หญ้ามันมันหลายกว่าผักกันแหละมันซิ่งขึ้นมาได้อะไร บ่ได้มาทางออกเนาะ
ให้บุเหยียบไม่ไม่ได้ชนะ
ฝืนนะบ่ได้ชนะไอ้หยังคุณเนย เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปตัดจาก
ใบกล้วยใบกล้วย
ก่ายแล้วพี่น้องเนาะ มาพังแล้วก็เอาผ้ามาอ้อมแล้วก็
แม่เด้อบัดดี
ขุดอันนานมัน ก็ปลูกผักเลย ปลูกผักห่อป่า
พ่อ
ปลูกผักกาดไว้ปลูกผักอย่างเนาะผักสลัดนะบ้านเราห้องผักสลัดแล้วมาห่อพันข้าวปุ้นใส่ปลานะแซ่บแซ่บพี่น้องโอ้ยปลูกกินเองเลย
แม่เขามีข้าวต้มที่ไปเอาอยู่บ้านแม่
อยากอยากเฮ็ดแบบนั้นแหละในความฝันก็ได้ในความคิดเนาะ ความคิดก็อยากเฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวลองลองปลูกเบิ่งว่ามันจะงามบ่เนาะ ดีบ่เนยปลูกผักกินเองนี่ดีบ่ ดีหรือบ่ดี
นี่หรอ
ดีบ่ปลูกผักกินเองนี่ สวนใกล้ๆเลยอยากกินหยังมาเลือกเอา ตลาดเพชรตลาดให้น้องเนย
น้ำใส่ได้ปะเนี่ย
ใส่ลงไป ใส่เอาเข้าหน่อยหนึ่ง
พี่น้อง
ลงไป
ได้รายคุ้มเติบแล้วพี่น้องเลย เหลือแต่มืออื่นไปตัดใหม่มา คุณเนยคุณจะทำอะไรคะ
เดี๋ยว
เฮ็ดแหวนหายอืมขอบคุณค่ะ เฮ็ดแหวนหายแหวนแต่งงานบ่
แต่งงานกับแม่มึงเด้อ
อืม
ฮะ หาปะ
<laughs> น่ารักดี โอ้ยพอแล้ว โอ้ยไม่ขาดซ้ำ ล่าเลยเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม การเห็ดขุดสวนของบ่าวดาวพี่น้อง จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะดูเนย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค กับบรรยากาศหนาวๆผู้ทำแม่เพิ่นไปเลาะสวนอยู่เพิ่นมาแล้ว ยังเลาะสวน
มูแม่สวน
อ้าวยังจ้ะ
น้อง
เออ <laughs> สวนกับบ่แม่นเพราะว่าน้อง ขี้ต้มยังติดคือเก่าอยู่อาบสามมื้อแล้วได้เนยมาแม่จะอาบน้ำให้อยู่ให้นี่ อาบเมื่อนอนเลยไปใส่เสื้อทางในเนื้อได้บ่นี่มื้อนี้น่ะ ป้าดโถเสื้อไผนี่น่ะ
เดี๋ยว
ใส่หนามมาดู ว้าว
เนี่ย
อืมใส่ให้
เนี่ย
ใส่ดีๆ
จะติ้งที่หาดึงเงินออกก่อน
อ่าดึงอันนี้ออกก่อน <laughs> คุณคุณใส่เสื้อเล่นสงกรานต์บ่นี่ป้ามีต้นมะพร้าวอีกขาดมียุงมันยิงเบิด เบิ่นี้กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับแจ่วแล้วก็นอน
ไผ
นอน
มึงได้สะพอง
กินข้าวกับแหละกินข้าวกับแจ่วแล้วก็นอน
เออคุณเนยได้กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับแล้วก็ป่น
กระป่นหยัง
ป่นกบ
ป่นกบอ๋อมีข้าวกับป่นกบพี่น้อง
เอ็มไปหาสิ
มาแล้วก็ได้ได้คุ้มเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปหากันเลย
ได้อีกสี่หาคุ้มก็เรียบร้อย
เย็นเดี๋ยวแล้วนี่
ล่าเลยพี่น้องเอ้ย ปาดคุ้ม
ลาเลยพี่น้องขอบคุณทุกคนในไลฟ์ที่เข้ามารับชม
เลิกก็เลิก
เย็นนะ
กินเหนียวเหนียว
อืม สิลูกสาวลูกชายลูกสาวคุณลายแท้
โอ้ยมันเปื้อนนี่อย่าหยอก อย่าหยอกอย่าหยอกมันเปื้อน
<laughs> บายบายดูบายบาย บายบาย